ผมเห็นหลายๆ คนแก้ด้ายหยิบกระสอบข้าวบ่เป็น มื้อนี้สิมีวิธีมาบอกครับ ง่ายๆ ครับ มันมีส้นอยู่ครับ ส้นนี้ครับ ส้นน้อยๆ นี่ครับ ตัดเลย ตัดส้นเดียวครับ ปึ๊บ ตัดแล้วดึงค่อยๆ ปึ๊บ ตัดส้นเดียวครับ ดึงเลยครับ คราวนี้ ออกเลยสบาย อีกเส้นหนึ่งครับ เฮ็ดคือกันครับ นี่ครับ มีส้นน้อยนี่ ตัดส้นเดียวครับ เส้นอื่นบ่